เรียนฮะดูข้อนี้ จงหาค่าของ x ลบ3เมื่อ 5 วงเล็บ 7x ลบ9ทั้งหมดส่วน 6 บวก 2 เท่ากับ 12นี่นะฮะโจทย์ไม่ได้ถามหา x ครับ แต่โจทย์ถามหา x ลบ3เพราะฉะนั้นนี่นะโจทย์ถามหา x ลบ3นะการที่เธอจะหา x ลบ3ได้ เธอต้องรู้ว่า x เท่าไหร่นะฮะเธอต้องไปหาค่า x ก่อน เราจะไปหาค่า x ก่อนนี่นะเราจะไปหาค่า x จากสมการนี้ฮะ5 7 9 6 2การกำจัดตัวแปรตัวเลขเราจะกำจัดตัวเลขที่อยู่ไกลจากตัวแปร ตัวแปรของเราคือ x ตัวที่ไกลสุดตัวนี้คือเลข2เลยนะเขาถือว่า2เนี่ยอยู่บ้านคนละหลังกับตัว x นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า2ทำอะไร x คำตอบมันบวก เพราะฉะนั้นเธอต้องเอา2ลบด้านซ้ายแล้วก็ลบด้านขวา หรือเขียนใหม่เป็น5วงเล็บ 7x ลบ9ส่วน6ครับเรียนนะการที่เอา2ลบด้านซ้ายลบด้านขวา พอลบด้านซ้ายตัวนี้กลายเป็น0นะหายไปเลย ลบด้านขวา เอา2ลบด้านขวาก็จะกลายเหลือตรงนี้แค่เลข10ไม่งงนะคะเอา2ลบด้านซ้ายและลบด้านขวา2ลบด้านซ้ายได้0เพราะฉะนั้นด้านซ้ายจะเหลือแค่นี้2ลบด้านขวา2ลบด้านขวาด้านขวามี12ลบ2เหลือ10ต่อไปเราจะหา x ครับถามว่ากำจัดอะไร อันดับแรกเลยกำจัดเลข6ครับ6มันหาร x เตะไปคูณโอเคไหมฮะเตะไปคูณ หรือบอกว่าเอา6คูณด้านซ้ายและคูณด้านขวา เลข5ทำอะไร x คำตอบเลข5มันคูณ งั้นก็เอา5หารด้านซ้ายหารด้านขวา หรือบอกว่าเตะ5ไปหารด้านขวาครับ ก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายของเราก็จะเหลือแค่ 7x ลบ9ครับ เสร็จแล้วเรียนดู5หาร10หรือตัด10ได้2 2คูณ6ได้12ด้านขวาด้านซ้ายของเรานี่ด้านขวานะก็จะกลายเป็น 7x ลบ9เนี่ยนะฮะเราจะหา x ไง7กับ9กำจัดตัวไหน7กับ9อันไหนอยู่ไกลจาก x คือเลข9ใช่ไหม7อยู่ติด x เลยเราจะกำจัดตัวไกลก่อนเลข9ทำไงให้9หายไปเธอก็เอา9บวกด้านซ้ายและก็บวกด้านขวา หรือพูดว่าเตะลบ9เนี่ยไปด้านขวามือเอาไปบวก เมื่อเตะลบ9ไปบวกปุ๊บเจอ12กลายเป็น21เพราะฉะนั้นด้านซ้ายได้เป็น 7x เธอไม่งงนะครับเอา9ลบด้านซ้ายเอาโทษเอา9บวกด้านซ้ายบวกด้านขวาบวกด้านซ้ายลบ9บวก9ได้0ก็เหลือ 7x บวกด้านขวา12บวก9ได้21หรือพูดว่าเตะลบ9ไปด้านขวาเอาไปบวก 12บวก9ได้21เนี่ยถ้าเราจะหา x ครับกำจัด7 7เขียนติดกับ x เสร็จแล้วคูณจะหา7โทษ7มันคูณจะหา x ฉันเอา7หารค่ะ7หารด้านซ้ายก็จะเหลือแค่ x 7หารด้านขวาก็จะเหลือแค่เลข3เพราะฉะนั้นนักเรียนฮะได้ x เท่ากับ3แต่โจทย์ถามว่า x ลบ3เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ x ลบ3มาเรียนนั่นแทนค่า x ไป x แทน x ด้วยเลข3ลบ3เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ0 answer ค่ะ answer นะครับเรียน โอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาเรียนจดลงไปนะครับนักเรียนที่ดูออนไลน์อยู่สามารถดูย้อนหลังได้ ข้อนี้ตอบ0นะครับ